สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้มา ผ่านแถวสุขุมวิทนะครับ แล้วก็มีได้ผ่านร้านชื่อดังชื่อ The Blooming Gallery นะครับ ตรงทองหล่อซอย 8 นะครับ เพื่อนๆที่ไม่อยากขับรถมานะครับ อาจจะสถานที่จอดรถไม่สะดวกอะไรพวกนี้ก็นั่ง BTS มาก็ได้ แล้วก็จะมีรถประจำทางเข้ามาในซอยไม่ได้ไกลจากปากซอยทองหล่อมากนะครับ แต่ว่าในร้านนี่ เขาก็จะมีที่จอดรถของเขาค่อนข้างกว้างมากนะครับท่านผู้ชมปริมาณจอดรถก็เยอะนะฮะร้านเข้ามาที่ร้าน Blooming Gallery เลยดีกว่านะครับ ดูบรรยากาศจะมีการจัดดอกไม้สีสันค่อนข้าง สดใสมากนะครับ ในร้านก็จะมีการจัด ด้วยดอกไม้แห้งบ้างนะครับ พื้นที่ร้านไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ก็สามารถที่จะจัดร้านได้ โถงแล้วก็ดูกว้างมากนะครับ แล้วก็จะมีแขกเข้ามา นั่งถ่ายรูปบ้าง ดื่มกาแฟชิลๆบ้าง วันอาทิตย์วันหยุดหรือว่านักขัตฤกษ์เพื่อนๆถ้ามีโอกาสมาที่ The Blooming Gallery ได้นะครับ ทองหล่อซอย 8 นะครับ ผมคอมเมนต์ว่ากาแฟอร่อยจริงๆนะครับผม ด้านบนก็จะมีประดับด้วยกล้วยไม้นะครับ ยังไงผมก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วงนี้ Social Distancing นะครับ มีการล็อกดาวน์ก็จริงแต่อย่าลืมใส่แมสนะครับ ป้องกันตัวเองไว้หน่อยเพราะว่าเราต้องอยู่กับเชื้อโรคเดลต้าไปอีกนานนะครับ แล้วเราจะอยู่ยังไงให้ ตัวเองไม่มีผลกระทบก็คืออันดับแรกก็เริ่มต้นที่ตัวเรานะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ ในช่องตั้ง 100% ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ ชมคลิปผมจนจบนะครับ มีคำแนะนำอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ The Blooming Gallery นะครับ ทองหล่อซอย 8 เชิญไปนั่งชิลๆกับคอกาแฟได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ